สวัสดีครับท่านสาธุชนคนดีทุกท่าน วันนี้จะขอนำส่วนหนึ่งของพระธรรมเทศนา ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ที่ได้เมตตาแสดงไว้เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด อันมีเนื้อหาเล่าถึงวินาทีมรณภาพของหลวงปู่เสาร์และหลวงปู่มั่น ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้เลยครับ สมัยปัจจุบันครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดี จนปรากฏชื่อลือนามก็มีอยู่สององค์ คือพระอาจารย์เสาร์และพระอาจารย์มั่น แต่เวลานี้ท่านมรณภาพเสียแล้ว พระอาจารย์ทั้งสององค์นี้ปรากฏว่าเป็นผู้เด็ดเดี่ยว อาถรรพ์ในทางความเพียรมาก จนปรากฏเป็นคติตัวอย่างแก่บรรดาศิษย์รุ่นหลัง ได้ถือเป็นปฏิปทาอันดีตลอดมา ท่านพระอาจารย์ทั้งสององค์นี้ ชอบแสวงหาที่สงัดวิเวก แต่เริ่มอุปสมบทตลอดจนถึงวาระสุดท้าย ไม่เคยลดละ ผลความดีที่ท่านได้บำเพ็ญมา จึงแสดงออกให้โลกได้ทราบถึงกิตติศัพท์กิตติคุณ อันฟุ้งขจรไปทั่วทุกหนทุกแห่งว่า ท่านพระอาจารย์เสาร์และท่านพระอาจารย์มั่น เป็นพระสำคัญ ทั้งด้านปฏิบัติและความรู้ภายในใจ คุณสมบัติทั้งนี้ฟุ้งขจรมาให้ประชาชนได้ยินทั่วถึงกันในปัจจุบันนี้ เฉพาะองค์ท่านพระอาจารย์มั่น ตามที่ได้ศึกษาอบรมและอาศัยอยู่กับท่านตามกาลอันควร รู้สึกว่าปฏิปทาและความรู้ภายในของท่าน เป็นที่น่าเลื่อมใสยิ่งนัก สมกับท่านปรากฏชื่อนามในที่ทั่วๆไป ในความรู้สึกที่ไปเกี่ยวข้องกับท่านว่า เช่นเดียวกับสัตว์และสามัญชนทั่วๆไป เพราะปฏิปทาที่ท่านปฏิบัติมา และความรู้ที่เกิดจากปฏิปทานั้นท่านไม่เคยปิดบังบรรดาศิษย์ผู้ไปอบรมศึกษาในวงใกล้ชิด ยังเมตตาเปิดเผยให้ฟังอย่างถึงใจ ไม่มีวันลบเลือนและจืดจาง ทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนบรรดาศิษย์ให้มีความอิ่มเอิบ ในผลที่ท่านได้รับและแสดงให้ฟัง แล้วน้อมนำมาเป็นเครื่องเชิดชูใจ เพื่อจะได้บำเพ็ญตามด้วยความขยันหมั่นเพียร เพื่อผลจะพึงได้รับจะเป็นอย่างท่านบ้าง หรืออย่างน้อยก็เป็นคนประเภทศิษย์มีครู พระอาจารย์ทั้งสองนี้รู้สึกว่าท่านชอบในความสงัดวิเวกประจำนิสัย ไม่ค่อยจะไปเกี่ยวข้องกับใครๆ แม้กับพระท่านก็ไม่ทำความเกี่ยวข้องและสนใจเท่าไหร่นัก คงจะคิดว่าการสั่งสอนก็เป็นภาระหนักและเป็นความกังวล ผู้รับฟังจะปฏิบัติตามก็คงจะเป็นความลำบาก ไม่กล้าทำตามท่านได้ แต่กิตติศัพท์กิตติคุณฟุ้งขจรออกมาจากความดีเด่นของท่านในเวลานั้น เป็นเหตุให้ทั้งพระและประชาชน มีความสนใจใคร่ต่อการอบรมศึกษากับท่านอย่างใกล้ชิด จึงต่างก็ไปอบรม ศึกษาและขออาศัยอยู่กับท่าน ประกอบกับท่านผู้มีธรรมขนาดนั้นแล้ว ก็ย่อมปราศจากความเมตตาไม่ได้ จำต้องเมตตาสั่งสอนตามภูมิสติปัญญาความสามารถของผู้ไปศึกษาบำเพ็ญด้วย จากนั้นมาท่านพระอาจารย์เสาและท่านพระอาจารย์มั่น รู้สึกจะเป็นแหล่งใหญ่ของบรรดาศิษย์ทั้งพระและประชาชน ในภาคอีสานและภาคอื่นๆ ที่เข้าไปขออาศัยและศึกษาอบรมกับท่าน เพราะภูมิลำเนาเดิมของท่านพระอาจารย์ทั้งสอง อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี ปรากฏว่าท่านพระอาจารย์ทั้งสองนี้ มีลูกศิษย์มากมายทั้งนักบวชและประชาชนในภาคต่างๆ เมื่อถึงมรณกาลของท่านก็ไม่ทิ้งลวดลายของนักปฏิบัติ วาดภาพอันดีเด่นไว้แก่หูแก่ตา ของบรรดาศิษย์ผู้ใกล้ชิดในเวลานั้นอย่างเปิดเผย คือขณะจะมรณภาพก็เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย เป็นที่น่าเลื่อมใสยิ่งนัก ท่านพระอาจารย์เสาพอมรณกาลจวนเข้ามาจริงๆ ท่านตั้งใจจะมรณภาพที่นครจำปาสัก ซึ่งเวลานั้นเป็นของฝรั่งเศส แต่บรรดาศิษย์ทั้งพระและประชาชนจำนวนมาก ต่างก็ขออาราธนานิมนต์ให้ท่านกลับมามรณภาพที่ฝั่งไทย เมื่อคณะศิษย์ที่มีจำนวนมากอาราธนาวิงวอน ท่านทนไม่ไหว ท่านจึงจำต้องรับคำ การทอดอาลัยในชีวิต ซึ่งปลงใจจะปล่อยวางสังขารลงที่นครจำปาสัก ก็ได้ถอดถอนล้มเลิกไป จำต้องปฏิบัติตามความเห็น และเจตนาอันหวังดีของคนหมู่มาก ยอมรับปากและเตรียมตัวลงเรือ ข้ามฝั่งแม่น้ำโขงมาฝั่งไทยของเรา พอถึงวัดท่าสิริอำมาตย์ จังหวัดอุบลราชธานี เขาก็อาราธนาท่านขึ้นบนแคร่ แล้วหามท่านขึ้นไปสู่วัดนั้น พอก้าวขึ้นสู่วัด และปลงท่านลงที่ลานวัดเท่านั้น เขากราบเรียนท่านว่า บัดนี้มาถึงสิริอำมาตย์ในเขตเมืองไทยเราแล้ว ท่านอาจารย์ เวลานั้นท่านนอนหลับตา และพยายามพยุงธาตุขันธ์ของท่านมาตลอดทาง ท่านก็ลืมตาขึ้นและก็ถามว่า ถึงสถานที่แล้วหรือยัง เขากราบเรียนถวายท่านว่า ถึงที่แล้วครับ ท่านก็พูดขึ้นว่า ถ้าเช่นนั้นจงพยุงผมลุกขึ้นนั่ง ผมจะกราบพระ พอเขาพยุงท่านลุกขึ้นนั่งแล้ว ท่านก็ก้มกราบพระสามครั้ง พอจบครั้งที่สามแล้วเท่านั้น ท่านก็สิ้นใจในขณะนั้นเอง ไม่อยู่เป็นเวลานาน ขณะที่ท่านจะสิ้นก็สิ้นด้วยความสงบเรียบร้อย และมีท่าทางอันองอาจกล้าหาญต่อมรณภัย มีลักษณะเหมือนม้าอาชาไนย ไม่มีความหวั่นไหวต่อความตาย ซึ่งสัตว์โลกทั้งหลายกลัวกันยิ่งนัก แต่ท่านที่ปฏิบัติจนถึงหลักความเป็นจริงแล้ว ย่อมถือเป็นคติธรรมดาว่ามาแล้วต้องไป เกิดแล้วต้องตาย จะให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ เพราะสติปัญญาที่ฝึกหัดอบรมมาจากหลักธรรมทุกแขนง ก็ฝึกหัดอบรมมาเพื่อรู้ตามหลักความเป็นจริงที่มีอยู่กับตัว ก็เมื่อการไปการมาการเกิดการตายเป็นหลักความจริงประจำตัวแล้ว ต้องยอมรับหลักการด้วยปัญญาอันเป็นหลักความจริงฝ่ายพิสูจน์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นท่านที่เรียนและปฏิบัติจนถึงขั้นนั้นแล้ว จึงไม่มีความหวั่นไหวต่อการไปการมา การเกิดการตาย การสลายพลัดพรากจากสัตว์ และสังขารทั้งของท่านและของผู้อื่น จึงสมนามว่าเรียนและปฏิบัติเพื่อสุขโต ทั้งเป็นคติตัวอย่างอันดี แก่รุ่นหลังตลอดมาจนถึงบัดนี้ นี่เป็นประวัติของท่านพระอาจารย์เสาที่วาดภาพอันดีและชัดเจนไว้แก่พวกเรา เพื่อยึดเป็นคติเรื่องสอนคนต่อไป ไม่อยากให้เป็นทำนองว่า เวลามามีความยิ้มแย้ม แต่เวลาไปก็มีความเศร้าโศก ส่วนท่านพระอาจารย์มั่น ในเวลาต่อมาตอนบ่าย เริ่มป่วย จำได้แต่เพียงว่าเดือนสี่ขึ้นสิบสี่ค่ำ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นวันท่านเริ่มป่วย ท่านเล่าให้ฟังตอนไปเที่ยวกลับมา กราบนมัสการท่าน ท่านเริ่มป่วยคราวนี้ไม่เหมือนกับคราวใดๆ ซึ่งแต่ก่อนเวลาท่านป่วย ถ้ามีผู้นำยาไปถวายท่าน ท่านก็ฉันให้บ้าง มาคราวนี้ท่านห้ามการฉันโดยประการทั้งปวง แต่ขั้นเริ่มแรกป่วย โดยให้เหตุผลว่า การป่วยคราวนี้ไม่มีหวังได้รับประโยชน์จากยา เช่นเดียวกับต้นไม้ที่ตายยืนต้นอยู่เท่านั้น ใครจะมารดน้ำพรวนดิน ทำนุบำรุงเต็มสติกำลังความสามารถ ต้นไม้นั้นก็ไม่มีวันกลับมา ผลิดอกออกผลใบ และแสดงผลต่อไปอีกได้เลย เพียงแต่สักว่ายืนต้นอยู่เท่านั้น ไม่แน่ใจว่าจะล้มลงจมดินวันใด ธาตุขันธ์ที่แก่ชราภาพขนาดนี้แล้ว ย่อมมีลักษณะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ยูกยาจึงไม่มีผลอะไรกับโรคประเภทนี้ ที่เขาเรียกว่าโรคคนแก่ ท่านว่าแม้ท่านจะห้ามยา มิให้นำมาเกี่ยวข้องกับท่าน แต่ก็ทนต่อคนหมู่มากไม่ไหว คนนั้นก็จะให้ฉันยานั้น คนนี้ก็จะให้ฉันยานี้ คนนั้นจะฉีด คนนี้จะให้ฉัน หนักเข้าท่านก็จำต้องปล่อยตามเรื่อง มีคนมากราบเรียนถามว่า เรื่องยาถูกกับโรคของท่านหรือไม่ ท่านก็นิ่งไม่ตอบโดยประการทั้งปวง เมื่ออาการของท่านหนักจวนตัวเข้าจริงๆ ท่านก็บอกกับคณะลูกศิษย์ทั้งพระและญาติโยมว่า จะให้ผมตายในวัดหนองผือนี้ไม่ได้ เพราะผมน่ะตายเพียงคนเดียว แต่ว่าสัตว์ที่ตายตามผมเพราะผมเป็นเหตุจะมีจำนวนมาก เพราะฉะนั้นขอให้นำผมออกจากที่นี่ไปจังหวัดสกลนคร เพื่อให้อภัยแก่สัตว์ซึ่งมีจำนวนมาก อย่าให้เขาพลอยทุกข์และตายไปด้วยเลย ที่โน่นเขามีตลาด ซึ่งมีการซื้อขายกันอยู่แล้ว ไม่มีทางเสียหายเนื่องจากการตายของผม พอท่านพูดและให้เหตุผลอย่างนั้น ทุกคนยอมทำตามความเห็นของท่าน จึงเตรียมแคร่ที่นอนมาถวาย และอาราธนานิมนต์ท่านขึ้นนอนบนแคร่ แล้วพร้อมกันหามท่านออกไปในวันรุ่งขึ้น พอถึงวัดป่าบ้านผู้อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร แล้วก็พาท่านพักแรมค้างคืนที่นั่นหลายคืน ท่านคอยเตือนเสมอว่า ทำไมพาผมมาพักค้างที่นี่ล่ะ ผมเคยบอกแล้วว่าจะไปจังหวัดสกลนคร ก็ที่นี่ไม่ใช่สกลนคร ท่านว่า เมื่อจวนตัวเข้าจริงๆ ในสามคืนสุดท้ายท่านไม่ค่อยจะพักนอน แต่คอยเตือนให้รีบพากันไปสกลนครเสมอ เฉพาะคืนสุดท้าย ไม่เพียงแต่ไม่หลับนอนเท่านั้น ยังต้องบังคับว่า ให้รีบพาผมไปสกลนครในคืนวันนี้จงได้ อย่าขืนเอาผมไว้ที่นี่เป็นอันขาด ท่านพูดย้ำแล้วย้ำเล่าอยู่ทำนองนั้น แม้ในที่สุดจะนั่งภาวนา ท่านก็สั่งว่า ให้หันหน้าผมไปทางจังหวัดสกลนคร ที่ท่านสั่งเช่นนั้น เข้าใจว่าเพื่อให้เป็นปัญหาอันสำคัญแก่คณะลูกศิษย์ จะได้ขบคิดคำพูดและอาการที่ท่านทำอย่างนั้นว่า มีความหมายแค่ไหนและอย่างไรบ้าง พอตื่นเช้าจะเป็นเพราะเหตุไรก็สันนิษฐานยาก เผอิญชาวจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่าน พร้อมกันเอารถยนต์มารับท่านสามคัน แล้วอาราธนานิมนต์ให้ท่านไปจังหวัดสกลนคร ท่านก็เมตตารับทันที เพราะท่านเตรียมจะไปอยู่แล้ว ก่อนจะขึ้นรถยนต์ หมอได้ไปฉีดยานอนหลับให้ท่าน จากนั้นท่านก็นอนหลับไปตลอดทางจนถึงวัดสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร ในเวลาตีหนึ่งท่านก็เริ่มตื่น พอตื่นจากหลับแล้ว จากนั้นท่านก็เริ่มทำหน้าที่เตรียมลา ภาราหเวปัญจขันธา ขันธ์ห้าเป็นภาระหนักจะมรณภาพ จนถึงตีสองยี่สิบสามนาทีก็เป็นวาระสุดท้าย ก่อนหน้านี้ประมาณสองชั่วโมงเศษ ท่านนอนตะแคงข้างขวา แต่เห็นว่าท่านน่าจะเหนื่อยมาก เพราะนอนท่านี้มานาน จึงพากันเอาหมอนที่หนุนอยู่ข้างหลังท่านถอยออก เลยกลายเป็นท่านนอนหงายไป พอท่านทราบก็พยายามขยับตัวหมุนกลับ จะนอนท่าตะแคงขวาตามเดิม พระเถระผู้ใหญ่ซึ่งเป็นศิษย์ของท่าน ก็พยายามเอาหมอนหนุนหลังท่านเข้าไปอีก ท่านเองก็พยายามขยับเช่นเดียวกัน เมื่อเห็นอาการของท่านอ่อนเพลียมาก และหมดเรี่ยวแรง ก็เลยหยุดไว้แค่นั้น ดังนั้นการนอนของท่าน จะว่านอนหงายก็ไม่ใช่ จะว่านอนตะแคงขวาก็ไม่เชิง เป็นอาการเพียงเอียงเอียงอยู่เท่านั้น ทั้งเวลาของท่านก็จวนเข้ามาทุกที บรรดาศิษย์ก็ไม่กล้าแตะต้องกายท่านอีก จึงปล่อยท่านไว้ตามสภาพ คือท่านนอนท่าเอียงเอียงจนถึงเวลา ซึ่งเป็นความสงบอยู่ตลอดเวลา ในวาระสุดท้ายนี้ ต่างก็นั่งสังเกตลมหายใจของท่านแบบไม่กระพริบตาไปตามๆกัน การนั่งของพระที่มีจำนวนมากในเวลานั้น ต้องนั่งเป็นสองชั้น คือชั้นใกล้ชิดกับท่านและชั้นถัดกันออกมา ชั้นในก็มีพระผู้ใหญ่ มีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์เป็นต้น ชั้นนอกก็เป็นพระที่มีพรรษาน้อย แล้วถัดกันออกไปก็เป็นพระนวกะ และสามเณร บรรดาพระทั้งพระเถระและรองลำดับกันลงมาจนถึงสามเณร ในขณะนั้นรู้สึกจะแสดงความหมดหวังและหมดกำลังใจไปตามๆกัน แต่ไม่มีใครกล้าปริปากออกมา นอกจากมีอาการที่เต็มไปด้วยความหมดหวัง และความเศร้าสลดเท่านั้น เพราะร่มโพใหญ่มีใบหนา ซึ่งเคยเป็นที่อาศัยและร่มเย็นอย่างยิ่งมาเป็นเวลานาน กำลังถูกพายุจากมรณภัยคุกคาม จะหักโค่นพินาศใหญ่ขณะนั้นอยู่แล้ว การทำหน้าที่ของท่านก็กำลังเป็นไป แบบมองดูแล้วหลับตาไม่ลง ทั้งท่านผู้อื่นและเรา ขณะที่ท่านจะสิ้นลมจริงๆ รู้สึกว่าอาการทุกส่วนของร่างกายของท่าน อยู่ในความสงบและละเอียดมาก จนไม่มีใครจะสามารถทราบได้ว่า ท่านสิ้นลมไปในขณะใด นาทีใด เนื่องจากลมหายใจของท่านละเอียดเข้าไปเป็นลำดับ จนไม่ปรากฏว่าท่านสิ้นใจไปเมื่อไหร่ และไม่มีอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง แสดงอาการในวาระสุดท้าย พอให้ทราบได้ว่าท่านสิ้นไปในวินาทีนั้น แม้จะพากันนั่งสังเกตอยู่เป็นเวลานาน ก็ไม่มีใครรู้ขณะสุดท้ายของท่าน ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ซึ่งเป็นประธานอยู่ในที่นั้น เห็นท่าไม่ได้การจึงพูดขึ้นว่า นี่ไม่ใช่ท่านสิ้นไปแล้วหรือ จากนั้นท่านก็ดูนาฬิกาเป็นเวลาตีสองยี่สิบสามนาที จึงได้ยึดเอาเวลานั้นเป็นเวลามรณภาพของท่าน